Arun Plus ในฐานะผู้นำธุรกิจด้านยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจรของกลุ่มปตท. พร้อมเดินหน้าขยายฐานธุรกิจผ่านการเป็นพันธมิตรกับองค์กรชั้นนำ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศตามวิสัยทัศน์ EV Ecosystem Partnership for Future Mobility เพื่อร่วมสร้างนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นในทุกมิติ ทั้งด้านการผลิต จำหน่าย ระบบกักเก็บพลังงาน สถานีอัดประจุไฟฟ้า แพลตฟอร์มเช่ารถยนต์ไฟฟ้า เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ Powering Life with Future Energy and Beyond ขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคตของปตท. รวมถึงบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน Carbon Neutrality ในปี 2050 และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero Emission ในปี 2065 ของกลุ่มปตท. โดยครั้งนี้ Arun Plus ผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจรของกลุ่มปตท. ได้มุ่งสร้างระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าที่สมบูรณ์แบบในประเทศไทย พร้อมจัดแสดงรถยานยนต์ไฟฟ้าล้ำอนาคตหลากรูปแบบ เปิดตัว เอ็กซ์เผิง แบรนด์ยานยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะ และ Zeekr รถยนต์ไฟฟ้าสุดหรูแดนมังกร ให้ได้ชมแบบตื่นตาตื่นใจ ภายในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 7 เมษายนนี้ ณ Challenger Hall 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี 45 ปีปตท. จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต